สวัสดีค่ะ มาย ฟอร์ด ออโต้ แกลเลอรี่ ปทุมธานีค่ะ วันนี้เจอกันกับ ไมค์นะคะ ก็ไม่พลาดการรีวิวนะคะ ชุดแต่ง Ford เช่นเดิมนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาเป็นรุ่นของตัว New Fordranger XLT สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ มาเป็นเกียร์ออโต้ ราคาจำหน่ายของเขาจะอยู่ที่ เก้าแสนกับ สองพัน บาทนะคะ ส่วนเกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะสำหรับตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะ ดีเซล สองจุดสอง นะคะ แรงม้านะคะ สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดชุดแต่งนะคะ ไมค์จะพาลูกค้าดูรอบๆคันเลยนะคะ เพราะว่าชุดแต่งที่ไมค์ให้กับลูกค้านะคะ เป็นชุดแต่งฟรีทั้งคันเลยนะคะ มาพร้อมกับตัวส่วนลดช่วยดาวให้กับลูกค้านะคะ ก่อนที่จะไปดูชุดแต่งกันนะคะ ไมค์ก็ฝากช่อง YouTube มายด์ ฟอร์ด ออโต้ ปทุมนะคะ ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ไมค์ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดการรีวิวนะคะ ชุดแต่งนะคะของไมค์นะคะ พร้อมแล้วเข้ามาดูกันเลยค่ะ ค่ะเริ่มที่ตัวกระจังด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้ไมค์ก็จะใส่เป็นทรงของ Raptor นะคะ มาเป็นตัวฟอนต์ F O R D นะคะ เป็นตัวสีดำตัดสีขาวนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกตัวฟอนต์ได้นะคะ ว่าอยากได้แบบไหนนะคะ ก็แจ้งที่ไมค์ได้เลย ในส่วนไฟ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้นะคะ มีทั้งสีขาวสีเหลืองให้กับลูกค้าเลือกนะคะ ในส่วนตัวด้านหน้านะคะ ตัวนี้ไมค์ก็จะใส่เป็นตัวชุดครอบดำด้านนะคะ เพิ่มความดุดันให้กับตัวหน้ารถนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ มาคู่ตัวโรงงานอยู่แล้วเนาะ ในส่วนไฟหน้าของเราเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไมค์ก็จะใส่เป็นตัวชุดครอบดำด้านนะคะ ให้กับลูกค้า ในส่วนด้านบนก็จะเป็นตัวสกู๊ปทรงเตี้ยนะคะ ก็ทำเป็นสี two-tone สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ตัดด้วยสีดำด้านนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นตัวทรงสูงหรือว่าทรงฟิตอย่างเงี้ยก็สามารถแจ้งที่ไมค์ได้เลยนะ อยากได้ชุดแต่งแบบไหนก็บอกกับไมค์ได้เลยนะคะ แต่งได้ทุกรูปแบบนะคะ ในส่วนของซุ้มล้อนะคะ เป็นซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะ ตัวนี้ไมค์ก็จะใส่หมุดให้กับลูกค้าด้วยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย เท่ๆ มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ เป็นยางแฮนคุกนะคะ เอ ที ทู นะคะ ขอบ สิบหก ซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ ลายแม็กก็เป็นลายแม็กลายดอกไม้นะคะ ตอนนี้ฮอตฮิตมากๆ ก็คือไม่ตกรุ่นอะเออ ลายนี้ ค่ะ แผ่นกล้องมาจะเห็นในส่วนของลายสติกเกอร์นะคะ ลูกค้าก็จะใส่ในคำว่า Ranger นะคะ แล้วก็จะมีสาดนิดๆหน่อยๆนะคะ ตัวนี้ อืม สวยงามเก๋ๆนะคะ มาพร้อมกับเบ้ากันรอยครอบมือจับให้กับลูกค้านะคะ แล้วก็ใส่ในส่วนของครอบโลโก้ให้กับลูกค้าด้วย ฟิล์มนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกขนาดได้นะคะว่าอยากได้ความหนาบางอยู่ที่เท่าไหร่เนาะกันสาดนะคะไม้ติดให้ทั้งสี่ด้านเลยนะราวหลังคานะคะ อันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นสีดำเพราะคันนี้ก็คือเน้นดำขาวทั้งคันเลย เออ สวยงามนะ แต่งน้อยๆแต่ดูดีค่ะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ ครอบฝาถังน้ำมันนะคะ liner แท้จาก Ford นะคะ กระบะเราสามารถรับนะคะน้ำหนักได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตันกันเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้บอกได้เลยว่าใส่ของคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ใส่เบ้ารองมือครอบมือจับปลายดาบให้กับลูกค้ามาพร้อมกับสติกเกอร์เก๋ๆแบบนี้เลยนะคะ ตัว XLT ของเรานะคะ เขาจะไม่มีกล้องถอยให้นะ แต่ว่าเราใส่ให้นะคะ กล้องลองซูมมาใกล้ๆตรงนี้เลย จะเป็นเหมือนรุ่นของตัวอ่าของพวก Limited หรือ Wildtrak นะคะ ก็คือซ่อนในโลโก้นะคะ เดี๋ยวจะไปขึ้นตรงหน้าจอก็คือตรงรุ่นเลยนะคะค่ะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ เป็นตัวกันชนเดิมๆ เซ็นเซอร์ทั้งหมดก็ สี่ จุดยังอยู่เหมือนเดิมนะคะค่ะ แล้วก็ตัวนี้เลยนะคะ ครอบไฟท้ายเพิ่มความสปอร์ตนะคะ ให้กับตัวท้ายรถนะคะ อย่างที่ไมค์บอกคันนี้แต่งไม่เยอะแต่ว่าดูดีแล้วก็สวยงามมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยดีกว่าค่ะโอเคสำหรับภายในเนาะอันดับแรกเลยเดี๋ยวไมค์สตาร์ทรถก่อนเนาะโอเค อย่างที่ไมค์บอกว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองจุดสอง นะอ่ะเราเริ่มที่ตัวเบาะกันก่อนก็ได้เนาะเบาะตัวนี้นะคะเป็นเบาะหนังนะคะ เดินด้ายด้วยตะเข็บสีเทา อันนี้ก็คือมาจากโรงงานเลยนะคะ สวยๆ สปอร์ตสปอร์ตแบบนี้เลยนะอืมในส่วนตัวจอนะคะ สามารถเชื่อมต่อ iOS Android Auto ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ ตัวนี้ให้กับลูกค้าด้วย แล้วก็มีตัวป้องกันการลื่นไถลป้องกันการพลิกคว่ำเข้ามาให้กับรุ่นนี้แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูจอใกล้ๆนะว่าอ่ะเวลาไม้ถอยกล้องถอยเขาจะเป็นยังไงอ่ะตัวถอยนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็คือจะแจ้งระยะให้เรานะคะ ก็คือเขียวเหลืองแดงทั้งหมดเลยเนาะอืมตัวนี้นะคะ ประมาณนี้สำหรับตัวจอแล้วก็ส่วนภายในของเขาพวงมาลัยไฟฟ้าก็เบามากๆเลย cruise control ควบคุมได้ที่ฝั่งด้านซ้ายนะคะ ก็เป็นตัวจอด้านขวานะคะ ก็จะแจ้งตรงหน้าปัดตรงนี้ให้เรานะคะ มีอะไรเขาก็จะแจ้งให้ทั้งหมดเลยเนาะอ่าตัวกระจกก็ปรับแสงอัตโนมัตินะคะ เพิ่มความปลอดภัยนะคะ ให้เวลาผู้ขับขี่ด้านหลังส่องมาเนาะที่ปัดน้ำฝนก็ออโต้นะคะ ก็คือออปชันเขาครบจริงๆนะคะ ระบบของเขามีเยอะมากกว่านี้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวมายจะมาอธิบายนะคะ ในส่วนทีหลังให้ดีกว่า หรือถ้าลูกค้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนาะก็ค่อยทักมาหามายเดี๋ยวมายไปบอกโปรโมชั่นด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลย โอเค ก่อนที่จะมาดูโปรโมชั่นไหนๆก็ไหนๆแล้ว มาดูตัวนี้กันก่อนดีกว่านะคะ ห้องเครื่องของเราอ่า ตัวนี้ก็เป็นโช้คคู่หน้าเลยนะคะ สะดวกสบายมากๆเลย ผู้หญิงอย่างเรา <laughs> ไม่ต้องไปใช้ไม้เหมือนสมัยก่อนแล้วเนาะอ่าสำหรับตัวเครื่องยนต์ของเราเขาก็จะแยกเป็นบล็อกเป็นบล็อกไว้ให้เลยนะคะสำหรับตัวนี้ของเราก็จะมีฟรีนะคะ บริการนะคะเช็คค่าแรง ห้า ครั้งนะคะ แล้วก็ฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็รับประกันอะไหล่ สาม ปีหรือว่า หนึ่งแสน โลนะคะ คร่าวๆก็มีประมาณนี้เนาะอ่าค่ะ สำหรับโปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้ไม้ต้องขอแจ้งก่อนว่า โปรฟรีดาวน์บางรุ่นของเราก็มีนะคะ ส่วนรถนะคะ หรือชุดแต่งนะคะ ตัวนี้เราก็พร้อมจัดหนักจัดเต็มให้กับลูกค้านะคะสำหรับวันนี้ไม้ต้องจบคลิปรีวิวไว้เพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ติดตามช่อง YouTube มายด์ ฟอร์ด ออโต้ ปทุมไว้ดีๆนะคะ ว่าไมค์จะมีคลิปรุ่นไหนมานำเสนอนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย